สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย ทูโกไทยเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะก็ทุนหมื่นห้าเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่แบบสองร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็จัดโบนัสที่หมื่นห้าลุยครับผมเอาไปทำไมหัว <laughs> เอาก็มานำเกมอันแมวน้อยอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะมาครับผมเปิดแรกแหกมันขอสวยๆงามๆบัดแล้วบัดแล้วก็อื้อฮือไปหนึ่งเทมีต่อบ่ ว้ายขยเงาครับพี่น้องเอ้ยอาบ้านต่อไปว่ายังไงมาแล้วมาแล้วไอ้เก่งกระเปิบสวย เอาจังหวะนี้อื้อฮือเอาวายแตกได้ใช้อยู่นะครับบางวันเอ๋เก่งกระเปิบมีต่อบ่เอามีต่อนะครับจะเอ๋เก่งกระเปิบมีต่อบ่มีต่อบ่เอาแล้วไงจังหวะนี้วัดเอ๋เก่งกระผมเอาแมวทองแตกจังหวะนี้ก็เอ๋เก่งกระเปิบสวยงามเอาเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปเดินเทนะครับแปดพันหวานเจี๊ยบนะครับผมนะเอาละนะครับเอาละ คูณสิบรอเต็มเคียงอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมขอสวยๆงามๆเอาแมวหน่อยมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยคูณสิบสองรอเต็มเคียงนะครับผมเอาคูณเข้าไปตีลานะครับผมนะคูณสิบหกไปแล้วนะครับขอหนักๆเน้นๆเอาคูณเข้าไปอีกครับผมเอาใส่งานจากบาทได้เถอะคูณหลายก็ได้เนาะ เอาเมียคูณเข้าไปเออนั่นละมาใส่งานเนี้ยก็อื้อฮือสกิดเป็นดอนนะครับผม เอาสปินกับสิเบิดแล้วเด้ใส่งานจากบาทได้เป็นวัดเอฟเก่งกระเปิมมีอีกบ่เอามีอีกนะครับเอฟเก่งกระเปิมมีอีกบ่มีอีกบ่ เรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับเจ็ดพันสี่วันเจี๊ยบนะครับผมนะที่เหลือกำไรเน้นๆนะครับผมบางสุดท้ายขอสวยๆงามๆปิดฉากมีซีรีนะครับ <laughs> โอ้ยเปิดเรียกก็ได้กำไรอยู่พันหากว่านะครับพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ถือว่าได้อยู่ครับผม ก็ถือยังบ่เกียปานไหนนะครับ มาใส่ต่อเลยแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะ หมื่นห้าเหมือนเดิมไปครับผมเอาไปทำไม <laughs> ไปยากเท่าเดี๋ยวเกมแมวหน่อยนี่ไหม กดบ่ติดนะครับผมหน้าจอแตกนะครับผมนะ ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผมทำให้หน้าจอโทรศัพท์เราแตกได้เลยนะครับผมนะ เอาคูณเข้ามานะครับจังหวะนี้นะครับคูณหกไปแล้วนะครับผมนะขอสวยๆงามๆโอ้ยหกคูณหอดแปดพูนะเอาขอสวยๆงามๆเนี่ยเอาแล้วไง free game ใน free game มาจากบังเนี่ยนะนะครับผมนะ free game ใน free game ฟรีในฟรีฟรีในฟรีเอาฟรีในฟรีฟรีในฟรี <laughs> จักกะเอียง โอ้ยบ่มาเลยครับมีซีรีส์เลยนะครับสเก็ตตัว scatter ยังบ่เห็นสอดโปโลมาเลยนะครับผมนะเอาแถวสุดท้ายแล้วได้ทิศแถวสุดท้ายแล้วได้ทิศเบกเออได้เพิ่มอีกสิบ free spin นะครับผมนะ free game ใน free game พี่น้องเอ้ย เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะคูณแปดรอเต็มเครื่องตอนนี้ยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาแล้วครับเออไปหนึ่งเทนะครับขบวนต่อเนื่องมาจังหวะครับเอฟเก็บกระเป๋ามีต่อเนื่องไหมเอ่ยสันเอาสันโมมานะครับเอา อย่างหน่อยก็ได้คูณสิบแล้วนะครับสปินแล้วเขายังเหลืออีกหลายครับพี่น้องเอ้ย เอาเอาคูณสิบสองเข้าไปเอาเอาคูณมานะครับ นำมันนะครับเออนั่นละเอาคูณมันเข้าไปนะครับผมนะคูณสิบแปดไปแล้วนะครับใส่งานเนี่ยใส่งานเนี่ยโอ้โห เมียวเป็นตับเลยนะครับผมนะตอนนี้คูณยี่สิบหกไปแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วก็เออเก่งกระเป๋าสกิดเป็นดอนมาอีกพี่น้องสวยงามไหวแตกไหวแตกไหวแตก เรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับ แปดพันสามร้อย เน้นๆกับข้าวครับกับข้าวสวย เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะคูณยี่สิบหกไม่ว่าอะไรมาก็จะเต็มเคียงนะครับเอาคูณหัวสามสิบเนี่ยมาใส่งานจากบังเลยนะนะครับเออเอาคูณเข้าไปครับผมคูณสามสิบหกไปแล้วนะครับ โหหนักๆเน้นๆเออเอาคูณเข้าไปอีกครับผมคูณสามสิบแปดเอา นำมันนะครับเออเอาคูณเข้าไปเอาคูณหัวสี่สิบพูนละ <laughs> ใส่งานเนี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเก่งกระเป๋าสกิดเป็นโดนเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับหนึ่งหมื่นวันเจี๊ยบเลยนะครับพี่ดอกไงเอาละนะครับคูณสี่สิบสองรออยู่แล้วนะครับมาอีกแล้วเอฟเก่งกระเป๋ามีบ่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอดเล็กตอดน้อยไปนะครับผมเรียบร้อยอีกครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปอีกหนึ่งเทนะครับกับข้าวครับกับข้าวสวย เอาคูณสี่สิบสี่ใช้งานให้มันคุ้มค่าเนี่ยนะครับเอาคูณหัวสี่สิบหกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ขอหนักๆเน้นๆหน่อย ขอแบบเน้นๆขอแบบโอ้โหคูณเป็นตับนะครับผมนะสปินสุดท้ายคูณห้าสิบสองขอใช้โอ้ยบ่ได้ใส่งานจ่อยนะครับผมเอาจบไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หวานเจี๊ยบนะครับใหม่นี่เนาะเอา ซื้อโบนัสสองใหม่ก็ยังแตกสองใหม่อยู่ด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเขาใส่ต่อกันอีกเลยละกันนะครับกำไรก็มีนะครับไปครับผม หมื่นห้าเหมือนเดิม โอ้ย แม่ คุณหมื่นคุณแสนคุณล้านหมดนะ <laughs> อ่ะคูณมาครับผม แมวน้อยมาหลายๆนะนะแมวน้อยแบบเหลืองจึงคืงเออนั่นสั่นละนะครับผมมีบ่ มาอีกแล้วไม่ต้องเอฟเก็บกระเป๋ามีบ่ห้องพระปัดเตียกเป็นล้านมาด้วยเดี๋ยวนี้คอยก็ได้เนาะ เวอร์วังอะไรกันว้ายเอฟเก็บกระเป๋ามีบ่มีบ่ เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับ เอา บางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับ หกพันหก กับข้าวครับกับข้าวสวย ขอสวยๆงามๆเอามาแล้วมาแล้วเอ้ยตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อยนะครับมาอีกแล้วตอดเล็กตอดน้อยนะครับผมนะ มาอีกตอดเล็กตอดน้อยนะครับผมมีบ่มาอีกแล้วตอดเล็กตอดน้อยนะครับผมนะ เอาตอดมันตอดมันจนจนมันเบิดผู้ละแล้วตอดมันไปเรื่อยๆนะครับผม เอาคูณสิบมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมนะ เว้ยคูณเป็นตับเลยครับพี่น้องเอ้ยคูณสิบหกไปแล้ว เอาคูณเข้ามานะครับผมคูณคูณหอดยี่สิบพูนะขอใส่งั้นเนี่ยเถอะ เออเอาคูณยี่สิบสองไปแล้วนะครับผม แมวทองช่วงหลังๆนะครับผมนะคูณมาเยอะแต่ไม่ค่อยแตกนะสวย คูณมาเยอะแต่ไม่ค่อยแตกนะครับผม เอาใกล้ได้ทุนขึ้นแล้วครับผมสปินสุดท้ายบัตแล้วบัตแล้วบัตแล้วเอ๋เก็บกระเป๋ามีบ่ เว้ยจบขอรอนะครับผมนะเอาเรียบร้อยครับผม ไม้ที่สามนะครับผมนะก็จบไปแบบเจ๊งหน่อยนึงนะครับเจ็บตัวน้อยๆนะครับผมนะอ่ะก็ยังดีครับผมที่มันยังคืนไหลอยู่ มาใส่ต่อเลยแล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ หมื่นห้าเหมือนเดิมไปครับผมเอาไปเอา <laughs> มันกดยากที่คือโทรศัพท์ข่อยนี่เมีย เอาไปไปเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเอ้ย เรียนเอามันคักกูละนะครับผมนะเกมแมวหน่อยเนี่ย ช่วงหลังๆมันก็มีแต่ตัวคูณมานะครับแต่มันไม่ค่อยจ่ายนะครับผม ขาด เว้าเลี้ยวไหลกับขอเหียบขอเหียงแล้วครับพี่น้องว้ายแมวปิดตับเลยครับพี่น้องคูณสิบหกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ขอใช้งานเนี่ย โอ้ย มาขอใส่งานเนี่ยทัวขอบังยังไงเนี่ยนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยคูณยี่สิบสองรออยู่แล้วใช้งานมันเนี่ยนะครับตอดเล็กตอดน้อยไปนะครับมีบ่ โอ้ ว้ายบังยังไงบังยังไง ว้ายบังยังไงเอ้าเฮ้ย มาแล้วมาแล้วก็เอฟเก็บกระเป๋าแปดพันแปด โอ้ยได้อยู่นะครับเอาเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็เมกะไปอีกหนึ่งเทนะครับแปดพันแปดเนาะเอาเหลือสปินสุดท้ายว่ายังไง มาบอมาบอเอามาอยู่นะครับสปินสุดท้ายก็เอฟเก็บกระเป๋ามีบอมีบอเอามาอีกจังหวะนี้เอฟเก็บกระเป๋ามีบอเอามาอีกจังหวะนี้ก็เอฟเก็บกระเป๋าจังหวะนี้มีไหมเอ่ยไม่ก็เอฟเก็บกระเป๋ามีบอเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับ เอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสามหมื่นเอ็ดหวานเจี๊ยบนะครับจบคอรอนะครับพี่น้องอาก็ฟาดไปสี่หมื่นเอ็ดเลยนะครับบางนี่เนาะครับพี่น้องเนาะสวย เอาโอเคนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วครับพี่น้องก็ขอเซาเลยดีกว่านะครับผมนะก็ ทุนหมื่นห้านะครับผมนะก็ฟาดมาห้าหมื่นสี่ก็เอาละ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่อง วี หนึ่ง แล้วกันนะครับแตกแล้วก็แยกย้ายเหมือนเดิมไปไปไป